อันนี้สองคนนะครับต้อนรับประเทศไทยนะครับ เป็นเสื้อแบรนด์ผมเอง
ขอบคุณ
นี่นะครับนี่อันนี้ให้หลายๆลายแต่ไซส์อาจจะไม่ครบ
อ๋อพรีเซนเตอร์หลายสีเลย วาย
ให้ทั้งคู่นะครับ
แฟนซีโอยังไม่ได้ใส่เลยร่อน
ผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าผมอันนี้
อันนี้อันใหม่ใช่ไหม
ของผมเอง
อ๋ออันนี้ของพี่ตรงเหรอ
แล้วก็
รุ่นใหม่
ผมไม่ได้ใส่เอาของตัวเองมาให้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็น Happy Birthday เอาไว้ห่มทั้งคู่นี่ครับนี่ อ่ะลองแกะครับให้โอป้าแกะนี่
นี่เธอ แจ็คสันหวังจริงเหรอ
นี่ ให้ไปห่มด้วยกัน นี่
จริงหวัง
นี่ ผมครับ Happy Birthday นะ Happy Birthday นะ
อยากได้ หนูอยาก ได้แจ็คสันหวัง หนูอยากได้
ไฟดับเลย
หนูอยากได้
แล้วพี่ตรงๆล่ะ
หนูอยากได้แจ็คสันหวัง
ฮะ นี่เอาไว้เอาอยากได้จากสันหวัง นี่ไง ขอพี่วีดินี่ห่มงี้ห่มงี้อุ้ยขอโทษ นี่ห่มงี้ห่มงี้มานี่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 